สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มารีวิวเอ่อการฉีดวัคซีนเนาะ การฉีดวัคซีน มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สาม ผ่านไปกะ โดยรวมเนาะโดยรวมก็ถือว่าร่างกาย ดีขึ้นหลังจากที่เป็นไข้ ก็ เป็นไข้หนักพอสมควรแต่ว่าก็โดยรวมก็ถือว่าดีแล้วก็ เจ็บ ปวดเมื่อย กล้ามเนื้อ คือง่วงนอนอยู่ตลอดแต่ว่าผมก็จะพยายามกินน้ำให้ได้เยอะที่สุดกินน้ำบ่อยๆ ก็คือ มันจะนั่งแทบไม่ค่อยได้เนาะจะเวียนหัว จะง่วงง่วงนอนอยู่ตลอดแต่ว่า ก็ เวลาตื่นขึ้นมาก็จะพยายามกินน้ำกินน้ำให้เยอะที่สุดเพื่อว่า น้ำจะได้มีส่วนช่วย ไปเขาเรียกว่าอะไรไปช่วยในเรื่องขยายหลอดเลือด เนาะ แต่ว่าก็โดยรวมเนาะก็ถือว่า ดีดีขึ้นดีขึ้น ก็ ถือว่าโอเคระดับหนึ่ง แต่ว่าก็ยังมีอาการเวียนหัวนิดหน่อยแต่ก็ถือว่า ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ก็ยังไงก็ รอ เข็มสองต่อไป <laughs> แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนาะไม่ว่าจะฉีดวัคซีนหรือไม่ฉีดวัคซีน เราก็ต้องดูแลป้องกันตัวเองให้ได้มากที่สุดเหมือนเดิมเพราะว่าตอนนี้ผมก็ยังอยู่ในพื้นที่เสี่ยงอยู่ก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองต่อไป เข้มงวดต่อไปทุกคนก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองเช่นกันนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ